ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กมาเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการการแพทย์นะครับแก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลถวายเป็นพระกุศลในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่ากับนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านบ่อน้ำพุทธหมู่ที่เก้าตำบลบ้านสายข้าว บ้านบ่อน้ำพุทธหมู่ที่เก้าบ้านสายข้าวตำบลถ้ำสิงโคนอำเภอเคียดนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายวิระชัยชุมแก้วนายอำเภอเคียดนิคมนะครับให้การต้อนรับครับ
ค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชน กล่าวคำอาศิรวาทราชสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะในด้านการแพทย์การพยาบาลค่ะ ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ และทรงพระราชทานให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดผอสวที่สามสิบสี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นต้นมาค่ะ
ครับสำหรับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มอบยาสามัญประจำบ้านแก่ผู้สูงอายุมีการตรวจสุขภาพนะครับมีการตรวจโรคทั่วไปทันตกรรมตรวจวัดสายตาเป็นต้น บ้านหมู่ที่เก้าบ้านสายข้าวตำบลถ้ำสิงโคนนะครับห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์เนี่ยหกสิบกิโลห่างจากโรงพยาบาลคีรีนิคมสิบเจ็ดกิโลห่างจากรพสตถ้ำสิงโคนเนี่ยสิบกิโลนะครับมีหลังคาเรือนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองหลังคาเรือนครับประชากรรวมรอกร้อยแปดสิบเอ็ดคนนะ มีอาชีพส่วนใหญ่เกษตรกรรมที่สำคัญกับที่นี่มีผู้สูงอายุถึงหนึ่งร้อยสิบห้าคนครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไปให้บริการกันถึงบ้านนะคะนะคะ
ครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับ
ใช่ค่ะ